ลำเก่าเนาะ พอดีงาม พี่น้อง เออติโต
ว่ามันเห็นแล้วก็แย่นะ เอาไปอะไร ตาย
เป็นจุ่มอยู่หั่นได้
โอ้
<laughs> บ่เห็นเห็ดแล้ววันนี้ นี่กำลังงามเลย มันกำลังขึ้นเนาะสำนี่พอดีงามอยู่ โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อ โดยมาพบพ่อกับน้องลาตีพี่น้องเปิดภาพมากับอยู่ป่าเนาะ มาหาเห็ดมื้อนี้ <laughs> มาหาเห็ดทางเฮือนผู้วงพี่แหละเนาะทางป่าพี่แหละ มากับอัน ป่าเพชรเพิ่นพี่น้องบ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่มื้อนี้ <laughs> ผู้วงเพิ่นก็ไปหาหน่อไม้แล้วก็ชวนเพิ่นมาเพิ่นบ่มาเนาะ เพิ่นไปหาหน่อไม้กับแม่เพิ่นอาจจะเมื่อยบ่ แถวนี้แหละสู่เฮาหาก็ออกให้ได้ อือเฮ็ดน้อยนะ เดี๋ยวเพิ่นก็ได้อยู่ มานอยู่เนาะข่าวมานแต่ก็เห็นเลย
โอ้โหหาย
<laughs> มันมีแต่น้อยๆน้อยๆเนาะ มีแต่ห้ากับกำลังออก
โอ้ยทำงาน
อืมดอกงามๆเลยเนาะ
งามลูกเอ้
เพิ่นอัดหนาคักไอ้นี่
ย
อันนี้ได้เลย <laughs> อยากอยากถ่ายเพิ่นเก็บก่อนเนาะ มาหายามใดก็ได้คือเก่าติ นี่ มันขึ้นอยู่ในแบบนี้เลยเนาะใบตองใบตองปกไว้เห็นไหม ดอกบัวใหญ่เนาะกำลัง
ดีไม่ได้จะเห็นนะคุณพ่อห่างไปทางง่ายเลย
เด้ มันกำลังเป็นแบบนี้ พอดีงาม แถวตีนตีนวิกไลท์กับบริมีได้
เนาะ
มันอยากอยู่แบบใกล้ๆมาสองคน น้อยน้อย มันเกิดตลอดเลยเนาะคือว่าแล้วพ้นหากระเช้าตก หากะเกิดยังยังบ่ทันใหญ่นะ ใหญ่ไรกะมันมันมันเน่า นี่ มื้อนั้นมาเก็บเพิ่นไว้ เอฟ ซี เพิ่นแนะนำว่าโอ้กวาดหาน้ำใบไม้ระวังงูเด้อเพิ่นว่าพี่น้อง แต่ว่า <laughs> บ่กวาดหาแบบนี้มันก็บ่เห็นเนาะ มันอยู่หลุมนี่เด้
ทำไม่การได้กวาดไม่ได้ได้
อีหลีเด้
อืมไม่กวาดได้
ย่านงูเนาะ โอ้ เพิ่นก็หม่นเอาทางนั้น ทางนี้ก็ มันขึ้นมาเทิงเลยเนาะอันนี้บ่ได้อยู่หลุมปานใด ก็ยังพอดีงามอยู่เนาะ ตัวใดมันเกิดด้นแล้วมันก็อยากเหี่ยวๆเนาะ ต้องเบิ่งคักๆมันก็บ่ได้อยู่ลุ่มกระดอดอก นี่ก็ ดอกเดียวเนาะ ดอกใหญ่เติบได้นี่ แบบ มันอยากเน่าเลย แต่ก็ยังเอาได้อยู่เนาะ ตัวนี้ก็อยู่ทางในเน่าแล้วบ่จังเนาะ จนเละพี่น้อง เละเบิดเลยพอเป็นตา เละเบิดได้สองอันกะ มันคือสิเกิดโดนแล้วออกโดนแล้วมาจากเมืองตัวนี้ ยังได้อยู่ตัวนี้ ทางนี้ก็ งามงามตัวนี้ นี่ แบบนี้ยังใครเนี่ยพี่น้องจุ่มๆเลย แบบนี้พอดีงามเนาะ ปติโต เออเพิ่นมาผู้เดียวเพิ่น เด้ ดอกน้อยน้อยเนาะดอกเดียว มันเลาะเบิ่งแถวเก่าแถวที่ว่าเก็บ มือก่อนนั่นบางทีมันออกอีก เห็นแต่ไก่ยังสะอะไรเนาะ ตัวนี้ก็พี่เด้ อืม มันก็อยู่แถวใบตอง เขาก็บ่สะปานใดดอกกระย่านคือกันเนาะเป็นการแนะนำ บ่อยากสะใบตองยันงูยันยังงอดหั่นแหละ เออ น้อยก็โดด เห็นอยู่บ่ เห็นอยู่บ่ เออในหันนะมีอยู่มือน่ะกะ พอดีดอกกับพอดีแกง ซ้ำนี่แหละพอดีงามเนาะ อันนี้คือสีหากระขืนเนาะงามมาดิ พอดีจุ่มๆเนาะยังบ่ทันบานเลย ทางนั้นเพิ่นก็หมุนปลาไปทางนั้น มีคนละเบื้อง มาเลาะเบิ่งทางนี้ก่อน ดอกน่ะก็ใหญ่ๆมันบานเลย หัวเน่าซ้ำบ่จัก ดอกใหญ่มันก็ดอกมันอยากเละเนาะ นี่ ว้าใครแต่ว่ายังอันนั้นอยู่พี่น้องใหญ่คักตัวนี้ หักตีนมันบ่อยากแข็งคือเก่าแล้ว ดอกนี้ก็ อาจจะมันเกิดแต่ลายมือแล้วบ่จัก โอ้ตาเสียดายพี่น้องเอ้ยน้องบ่เห็นเลยนี่ เน่าเบิดอันนี้ก็แม่นเลยนี่ บ่ได้เลยบัดนี้ เกือบอันนี้ก็ เอามาสะเกินไป เฮ้ย ใครแต่ว่ายังได้อยู่เนาะ บางทีมันก็เกิดยามกลางคืนแล้วมันก็เน่าคนบ่เห็นนะ อันนี้ยังแข็งๆอยู่ เนาะพี่น้องงามๆ กำลังขึ้นใหม่ๆเลยเก็บเอาเก็บเอา เบื้องนั้นก็มี เยอะเก็บก่อน ตอนแรกถือแนวตัดแต่ว่าได้เอามือ ดึงเอาคือเก่า ดอกน้อยๆน้อยๆ จนแนมบ่เห็นเนาะ กำลังพ่นขึ้นมาแต่ดินเนาะ โอ้งามงาม เก็บเอาเก็บเอาเลยเนาะบัดนี้ เพิ่นยางเข้ามาเพิ่นก็เห็นเห็ดทางนี้เนาะ เพราะว่ามันเป็นมันอยู่ตามต้น แถวแคมมันนี่แหละ แถวตีนมันบ่ได้ค่อยมีใหญ่ มันหมักอยู่แถวอันแคมๆแบบนี้แหละ มันคือสิออกแต่โดนนะเนาะ จนเหี่ยว
เออ
นี่ค่ะตัวนั้นไปเอาไหม นี่ อยู่ทางตรงปุ่มบุกทางนั้นก็มีนะคะ ก้มไปเลยแหละ <laughs> ระวัดไปเลย เออให้หันแหละสองดอกแล้วก็ เห็นบ่ นี่ มันตัดตีนไปนำเนาะหาก็แบบหาแบบ <laughs> สะอาดสะอาด อ้าวเจ้าบ่เห็นบ่ดอกทางหลังจ้ะนะ
บ่ไปจี
<laughs>
เออ
สองดอกนะ
ของเราของ
นี่ค่ะ อันนี้มองมือจ้ะแล้วจักว่าหนาวแล้วบ่บ่
บ่บ่พอดี
ให้เพิ่นเขาไปเก็บเอาที่ไหน มันออกตาม ตีนต้นวิกเนาะ เพิ่นตัดหางเรียบร้อยแบบงามงาม ก็คือเขาจะจูดเนาะแถวนี้นะ ตีนวิกนี่มันแบบนี้มันบ่อยากมีมันแห้ง ต้องสุ่มๆเนาะพี่น้อง มันก็เกิดอยู่ แม่นบ่ เนี่ยไปเอาเอาไหม ดอก
เออ ตา
เพิ่นมักตัดเอาเนาะ เนี่ยตัวไหนก็มีนะ ข้าวได้บ่อยู่ในนะจุ่มๆนะ หมุนฟ้าเลย ดินแห้งๆมันนี่ก็มีเนาะ คิดบ่สิบ่ออก กำลังขืน เด็กตัวนี้ก็
เก็บ
เอานี่ไหม พอดีงามเนาะ ยังบ่หนาว เลาะเลาะเบิงแถวโพน เป็นเขาไปอ่างง่าย เสียดายแต่บ่มีเฮ็ดปวก ได้แต่เฮ็ดวิ มานำกันสองคนเลาะเบิ่งข้างนอก พอได้แกงเนาะ หาเมื่อ มีแต่ป่า มันสุ่มมันเลยแบบออกพอได้กินอยู่ ถ้าฝนบ่ได้ตกหลายมื้อก็บ่มีเนาะ มันไกลต้นวิโพดก็บ่มี ออกไปนอกบ่ ออกไปนอกบ่ ต้นนี่บ่เห็นซ้ำเนาะมาพัด ไปหาทางใหม่นี่ทางภูก็มี ต้นนะกันเนาะ มันแห้งโพดมันก็บ่ออกเนาะ อืม บางออกบางอบอนเพิ่นว่าบ่มีต้นวิกกะมี ไปเบิ่งทางพุ่นอีก ต้นซานกันหลายๆเนาะ แต่มันบ่บ่มันบ่ใหญ่ เบิ่งดูต้นนี้จะบ่มี ยุงกับกลุ่มหลังอยู่ มีมาจากอันนี้คือชุ่มๆ <laughs> มีคนเอาแล้วบ่เอาไว้เถอะ
เอา
บ่เห็นเนาะ คือบ่เป็นตาออก มองออกก็ออก
สูงอยู่ดอยสูง
ฮะ
แล้วสูงสูงอยู่
เออ บางบอนก็บ่มี โอ้เห็นอันเดียว <laughs> เห็นอันเดียวน้อยๆอยู่ทางพี่ หน่อยเลย คือสิกำลังป่อง กำลังอันนั้น นี่หน่อยก็ดอก แต่ปกติเลย มันมีทุกต้นเนาะแต่ว่าอันนี้บ่มี มาเลาะหาเบิ่ง นี่เห็นอีกดอกเดียว มันออกบ่หลาย บ่เห็นซ้ำ อ่ะต้นยังนั่งต้นตัวอีก
ตัวนึงเขาหาแล้วของโซนเขาหาบอกค่ะ
ย่างเลยเนาะ
เบิ่ง
ไป
งามต้นนี้นะคะ
<laughs> ต้นนี้งามแต่บ่มีเห็ด ได้แต่ทางเขามาเนาะอันนี้ บัดเลาะเลาะมาผัดว่าบ่ได้อันนี้ได้อยู่ ได้ตั้งแต่ทางเขาพุ่นแหละ เลาะมาก็ยังบ่ได้เลย ดอกน้อยๆ
อืม
อืมตัวนี้คือสิเป็นตาออกอยู่
ว่ามันมันก็แง่นะ เอาไปอะไร
<laughs> บ่มีวะ ต้นนี้บ่เห็นเพิ่นว่ะ
โอ้ยมันยังน้อย
อืมหาก็เกิดบ่เจ้า บัดมันใหญ่บัดเดียวเฮ็ดอันนี้ บางบ่อนก็บ่ได้ออกเนาะ มาเลาะหาเบิ่งก็บ่เห็น ส่วนหลายก็สิมีแต่ทางเขาเขามาพุ่นแหละย่างเขามา อันนี้ก็สิเป็นหม่องเขาเก็บหวังนั้นตอนนั้นแหละ มันออกลำเก่าเนาะ มีอยู่ งามอยู่เด้อพี่น้อง เอามาเก็บลำเก่าเนาะ มือนั่นมายังน้อยๆอยู่เลยมีอยู่ในทางนี้
นี่เราไม่เป็นอย่างน้อยทำรถจ้าง
เออสู้เฮาเก็บมือไหนแห้งน้อยคักแหละ ป้าไว้กับว่ายันบ่ได้เก็บ ดอกบ่ใหญ่
เยอะอะไร
นี่ทางข้างจะเห็นบ่
สาย
เป็นจุ่มอยู่หั่นได้
โอ้
<laughs> บ่เห็นเห็ดแล้วบัดนี้ นี่กำลังงามเลย มันกำลังขึ้นเนาะสำนี่พอดีงามอยู่ ทางพุ่นก็มีคือกัน ลองย่างไปเบิ่ง เก็บอยู่มือนะก็
มันฝนหยุดตก
แม่น ฝนตกลงมาอีกนี่ก็โอ้ยยัง หากันน้อยๆพี่น้องแต่ว่ามันก็ พอเอาได้อยู่เด้ ตอนนี้ ฟ้าไว้เขาบ่ได้มาหากันเน่า บ่เห็นทางนี้ พอดีงาม มาสุดก่อนนะยังบ่เห็น แม่น หลายแต่มันยังน้อย ดอกกำลังขึ้นนะ เรียนเรียนกันอยู่ เขาก็ กินจากเงา <laughs> ดอกได้หน่อยเอาไว้เก็บอีกบ่ ไปทางผูกก็มี โอ้ตัวนี้ให้เรียนกันอยู่ งามพี่น้อง เออติโต ยังแข็งอยู่ก็เลยเอา ดอกนี่ก็อยู่ในภูมิไม้แต่ว่าหนาวมาเนาะ เบิ่งก็หนาวแล้วปะจ๊ะ ยังแข็งอยู่ มันขึ้นมาแบบนี้เลย พี่พี่ก็ ช่วงมาหาแต่เก่ามันยังบ่ทันใหญ่มันเลยบ่เห็น ป้าพี่น้องหลังจากที่ว่าเลาะหามาเนาะโอ้เฮ็ดกะ ได้หลายเติบพี่น้องมากับปลาเพชรสองคนเนาะมื้อนี้ เพิ่นกะ หมดเขาไปหาทางป่าพุ่นแหละก็เลยมานั่งถาเพิ่นเนาะ มาหามื้อนี้ก็ได้คือเก่าพี่น้องใครแต่ว่ามาตอนเช้าเนาะกำลังจูมเลย ถ้ามาค่ำนี่คือสิบานไปแล้ว มีดอกงามๆเนาะเฮ็ดกะ ถ้าดูอีนี่บ่เมื่อยนี่ ย่างไปฮอดพุ่นอีกแห้งได้หลายเนาะพี่น้องแต่ว่าตอนนี้กะ ไปหาซ้ำนี่แหละ ยังบ่ได้กินข้าวเช้าดอก ดอกพอดีแบบซ้ำคือคือเฮ็ดแบบเพิ่นขายในตลาดเลยเนาะจะเฮ็ดอีหยังเฮ็ดหวานๆนะ ดอกงามงาม ได้หลายเติบพี่น้องมื้อนี้กะ เขาก็ยังบ่ได้ตัดตีนอีหยังฮะ เฮ็ดเนาะ หน้าฝนแล้วพอได้กินพี่น้องมันออกหลายหลายยุงก็หลายหลายเนาะโอ้ บ่ได้ใส่อันหมวกมา เขาก็มาหาหมองเก่ากลับมากับผู้วงหั่นแหละเพราะว่าเคยมาหากับเพิ่น ก็ได้อยู่ มันหาก็เกิดขึ้นใหม่ๆนะพี่น้องกำลังพ่นขึ้นเนาะ ตัวได้น้อยหลายก็บ่ได้เอาเลือกเอาเนาะ ตัดตีนอีหยังอีก เอากรรไกรมาอยู่แต่บ่ได้ตัดไปเอามือนะคือเก่าเนาะ ถึงแค่ก็ตัดเอาแล้วมันจังได้แบบงามๆ เฮ้ย มาพี่เด้อ เพิ่นเอิ้นหา หมุนเขาไปหาทางในเลย บรรยากาศดีอยู่มื้อนี้บ่แดดปานใดถ้าแดดกว่านี้นี่ฟ้าฮ้อน มาเพิ่นอยากมาหาเพิ่นว่าได้ยินว่าได้ว่าเลยอยากมาหาคือกันก็เลยพาเพิ่นมาแล้วก็มาหานำเพราะว่าทางเฮือนน้องราตรีน่ะสิบ่มีเนาะ แถวเฮือนนะ ต้องมาหาแถวป่าพี่ ถ้าได้หลายๆก็หนึ่งใส่อันนั้นพี่น้องแต่ว่าเอาเมื่อก็บ่ได้ไหวดอกเนาะแกงกิน หวานก็บ่ได้ขมหั้นนะ พอดีแซ่บเนาะกินก็ กินหวานหลายก็บ่ดี ดอกก็งามงาม อันนี้แห้งคักตีนใหญ่ๆเนาะ กำลังแบบพอดีงามเลยค่ะนะ สะออน จะมาแล้วบ่ มาพี่เด้อทางออกทางนี้ เออเออเขานั่งถ่าอยู่ ตัดไปน้ำเนาะหนังกระเมื่อยกะมันจังบ่ได้เมื่อตัดหลายอยู่เฮือน อันนี้แห้งกระเต็กกำลังขึ้นจากดินนะพอดีงามเนาะถ้ามันยังบ่ทันแบบบ้านนะมันสิเป็นแบบนี้ มันสิออกสีอิดแต่ว่ามันบานแห้งเลยก็เป็นสีขาวเนาะ หลายสีอันนี้ก็อยากหนาวเลยแต่ว่ามันยังแข็งอยู่ก็เลยเอา ได้แต่ดอกงามงามสะออน โอ้ เฮ็ดแท้ๆเลยพี่น้องงามงาม พอได้แกงกิน ยามเฮ็ดก็ไปหาเนาะจะหน่อยช่วงหน่อไม้นี่ ก็พอได้กินอยู่นะอยู่นะกินแต่ว่าหน่อไม้เฮาสิกินทุกมื้อหลายก็คือว่าแหละเนาะมันบ่ดีต่อสุขภาพพี่น้อง กินหลายแบบผู้เป็นพยาธิสันแห้งแห้งหนัก กระเพาะนี่ก็พิษสุดๆแหละ แต่ว่าอยากเนาะแซ่บเฮาเคยกินเลย ตัดตัดออก ไว้มาตัดอยู่เฮือนอีกเนาะพี่น้องใส่หลายหลาย หลายเติบถ้าไปซื้อเพิ่นซ้ำนี่ก็โอ้เป็นแสนหูจัก มาหาเองเมื่อยๆ <laughs> โดยเอาพี่น้องคลิปนี้ก็มีแต่ว่าน้องลาตีก็สิขอจบคลิปเด้อพี่น้องพาพ่อแม่พี่น้องมาเลาะป่าเลาะดงคือเก่ามื้อนี้ก็ <laughs> โดยมาหาเฮ็ดพี่น้องกันพอได้กินอยู่ ยุงก็หลายแฮงผมคือสิได้ยินแต่เสียงยุงหั่นแหละเนาะ โดยคลิปนี้ลาไปแล้วเด้อพี่น้องค่ะพบพ้อคลิปหน้าเนาะก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้น้องลาตีในเด้อเนาะโดยแล้วก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเบิ่งโฆษณาให้น้องลาตีในเด้อเนาะข่าวป่าข่าวดงคือเก่าพี่น้องเอ้ย โดยอาคลิปนี้ลาไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี